รอก่อนสิลูกรอก่อนสิ อืม ฉลาดด้วยค่ะไม่ต้องห่วงว่าปุบปับเซียน ตกบันไดผิดปิดประตูผิดประตูลูก เออ อืม บันไดก็วนวน อืม พูนโอ้ลืมข้าวแม่บ่เห็นใส่แว่นดำโอ้ยบักเหียน <laughs> เอ้ย แมวแต่เห็นตอนไฟ <laughs> เออเออตรงนั้นเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ยก็จะเป็นเท่แล้วพอเอ้ย อะ ไม่ต้องไปยุ่งกับรถเลยเหมือนเพิ่นหัวรถอยู่ข้างใน <laughs> เอ้ย หาอะไร หาอะไร รถมันอยู่ข้างในหมดใช่ไหม เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้อนุญาตให้เอาเข้าอันหนึง โอเคไหม เออ เอาเอา เออมา เอาเก็บใส่ในนี้ อืม ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นเก็บใส่ในนี้ลูก เก็บดีๆเก็บเข้าไปดีๆผ้าของตัวเองนั่นแหละ เอ้ย อ่ะเก็บเข้าใส่ดีๆ อ๋อกางเกงปุ๊บปั๊บนั่นแหละลูก เก็บมา โอ้ค่าแต่แว่นมันมันบ่เห็นอีหยังน้ำแว่นนี่ล่ะเออหูจักคว่ำเอาขึ้นอยู่แต่ละหมอ เอาแล้วๆเก็บออกมาช่วยมามา อืมสนใจเป็นเลยไออันนี้เป็นที่รีดผ้าอันสมัยก่อนค่ะ เครื่องเครื่องรีดผ้าสมัยก่อนนะที่ปุ๊บปั๊บเป็นอยู่ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นลูก ปิดทำไมปิดทำไม โอ้กางเกงนั่งเพชรสี่พอสะอาดเลยอะ หายดิ ไม่ต้องไปยุ่งตรงนั้นลูกเดี๋ยวแม่เสร็จแล้ว อ่ะเก็บเข้าทีนี้อาทิตย์จะซักเก็บเข้า อืมเติมเดี๋ยวค่อยมาเติมลูกเดี๋ยวค่อยเติมผงซักฟอกผงซักฟอกนะนั่นน่ะถุงเท้าตัวเองหล่นตรงนั้นเก็บขึ้นมา
Det är mina
เออปุ๊บปั๊บสตรุมป่ะเนอะลูกเอาใส่ปะเออเอาขึ้นแม่ปัวขึ้นไปตากข้างเทิงค่ะเพราะว่า ตู้อบ พัง พังอันซุ่มที่อันซักกับบ่ฮู้จักกัน อันแจ้งไปที่อัน ส่วนกลางเด้ ถ่ายแต่เฮานี่ล่ะเฮ็ดแหมก็มันก็บ่พากันแจ้งไปเด้ค่ะงืดงืดอยู่นำกันบ่มีน้ำใจกันเลย จมสักคราวหนึ่งก่อนค่ะ